คือท่าลี่นะครับ
โอเค
ยกไปก่อนคุณแม่สิ่งของที่นำมาถวายยกไว้ก่อนนะครับผม
ยกยก
ยกยก
ให้หลานด้วยครับดื้อครับไปได้โค้ง
พอแล้ว ตาจะเคาะให้
ยกไว้ก่อนนะครับผม
คุณยายซ้อนซ้อนบางซ้อนกัน บางซ้อนกัน
สาธุสาธุครับผม
มันเจ็บอ่ะลุงตาโกหัง
วางซ้อนกันเลยวางซ้อนเลย
หลวงตาผ่านแล้วด้านหลังวางลงได้เลยนะครับผม ครับด้านหน้ายกไว้รอก่อนนะครับ ด้านหลังวางได้เลยครับผม
โปะได้ไอ้โปะลาได้โปะลาได้เออสาธุ
จับไว้ก่อนครับ
จับแม่
จับไว้ก่อนนะครับผม สาธุสาธุครับผม
โอ้ยตัวเล็กเข้าร่มเร็ว
เข้าร่มได้เลยพี่เข้าร่มได้เลยครับผม อ๋อสวัสดีคุณแม่สวัสดีครับผมได้ยินบอกว่าตั้มดั้มซิ่ง ขอบคุณครับ มี เอฟ ซี ด้วยครับ คุณแมนบอกว่าตั้มดั้มซิ่งครับ
ไม่ไม่พัก
หลวงตาได้แล้วครับกิโลเมตรที่สามสิบเอ็ดครับ กิโลเมตรที่สามสิบเอ็ดพอดีครับ
สามสิบเอ็ดไม่มี ครับ
สามสิบเอ็ดบอกสามสิบเอ็ดไม่ไม่ได้ได้ได้แล้วครับหลวงตาครับ
ได้แล้วครับหลวงตา
บ้านบ้านอะไรเนี่ยที่หลวงตาจะพักคืนนี้
พี่หูจักปะ
ไม่ยังไม่รู้ครับ นี่ที่พักเที่ยงครับ
อันนี้ก็คือที่พักเที่ยงครับพระอาจารย์
พักเที่ยงตรงไหนฮะ
กิโลเมตรที่สามสิบเอ็ดครับ
กิโลเมตรที่เท่าไหร่
ที่เท่าไหร่แล้วพี่ สามสามสิบ
สามสามและสามสามประมาณสามสาม สองโล
ครับถนนทางหลวงหมายเลขสองหนึ่งเก้าห้านะครับ
เดี๋ยวผม เอารถตามตาม นะครับตรงที่พัก ที่พักหลวงตาที่ หลวงตาจะพักคืน อ๋อครับผม
สาธุสาธุครับ
ดังเลยครับ
ถนนหมายเลขหนึ่งสองหนึ่งเก้าห้าครับผม ครับสวัสดีญาติธรรมทุกท่านทุกคน นะครับ
ไม่ชัดเท่าไหร่
<laughs>
เป็นเนินพอดีครับหลวงตา เนินทางโค้งพอดี
กิโลเมตรที่สามสิบเอ็ดครับหลวงตาท่านจะพัก เท้าช่วงเที่ยงที่นั่นนะครับญาติธรรมทุกท่านทุกคน ครับเช้าวันที่ยี่สิบเอ็ดเดือน มีนาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับ บรรยากาศ ร้อนมากครับผมช่วงนี้ นะครับ
ที่บอกว่าสามสิบเอ็ด แต่เอ็ดหายนะความหมาย
ครับ ครับเจอถ้าเจ้าเนี่ยคืออยู่ป้ามห้างเด้อ
นี่
โอ้ครับ
เออผ่านไปแล้วอันนั้นเนี่ย
พี่ป๊อปไปดูเส้นทาง ไปดูที่พักเท้า ช่วงเที่ยงนะครับมานะครับกราบเรียนหลวงตา นะครับ พักเท้ากิโลเมตรที่สามสิบเอ็ดนะครับผม ญาติธรรมทุกท่านทุกคน ครับขณะนี้ สิบเอ็ดนาฬิกา สิบห้านาทีนะครับสวัสดีญาติธรรมทุกท่านทุกคน ซึ่งตอนนี้ก็ใกล้จะถึงแล้วนะครับ ที่พักเท้าช่วงเที่ยงหลวงตานะครับ หลักกิโลที่สามสิบเอ็ดนะครับท่านจะพัก เท้าช่วงเที่ยงที่นั่นนะครับ บรรยากาศร้อนมากครับ ช่วงเที่ยง วางไว้เลยครับวางเลย
เดินนับกิโลละผู้ เดินนับกิโลละ นี่นี่ทางหน้าผู้ เดี๋ยวเห็นแล้ว
หลักกิโลที่สามสิบเอ็ดนะครับอยู่ด้านหน้านี้นะครับ
ผู้ฮอดแล้วครับกิโลเมตรที่สามสิบเอ็ด นี่ทางขวามือครับ ที่พัก กิโลเมตรที่สาม
ครับ หลักกิโลที่ สามสิบเอ็ดนะครับท่าลี่เชียงคานนะครับท่าลี่สามสิบเอ็ดเชียงคานแปดสิบสอง นะครับนี่ลงไปท่าลี่ นะครับตอนนี้หลวงตาจะเลี้ยวลงไปแล้วนะครับ ครับผมหลวงตา หลวงตาท่านบอกว่าให้ญาติโยมหาร่มนะครับ ครับก็ถึงแล้วนะครับที่หมายหลวงตาก็จะพักเท้า นะครับช่วงเที่ยงที่นี่นะครับ ครับผม เอาใส่รถกู้ภัยก็ได้นะครับ ตอนนี้หลวงตาท่านก็ได้จาริกธุดงค์นะครับมาถึงที่พักเท้า ช่วงเที่ยงแล้วนะครับ ญาติธรรมทุกท่านทุกคนนะครับ วันนี้อากาศร้อนมากๆครับ ครับวันนี้ก็กู้ชีพกู้ภัย พี่ๆตำรวจ ชายแดนนะครับเนาะ ก็จะได้ หาที่ ทานข้าวกัน
จ้าไม่จ้า จากอบตเข้าแล้วบอก
ตอนนี้ก็จะหา ที่ร่มๆนะครับไปทานข้าวกัน ไปตรงไหนคุณแม่ ตรงนี้บ่ ที่ทานข้าว
ตอนแรกก็อยู่ต้นมะขามก่อนจะขึ้นสะพาน
อ๋อ
เนี่ยนะ น้ำมันกั้นอยู่นี่ไง
มันกั้นนี่นะ
จ้ะน้ำมันเห็นได้ไง
นี่นี่
แน่น้ำนั่นถนนเขานี่ก็
เดี๋ยวพาไปชมกันครับ พี่น้องกำลังเก็บ ผักหวานครับนี่
เล่นน้ำได้ด้วยนะ จับได้เลยเดี๋ยวบอกบอกก็พูดไปแกง อีกประมาณสามโลยางมาถึง
เก็บผักหวานบอกคุณแม่ เก็บผักหวานครับ มาเก็บผักหวาน ธรรมชาติบอกครับหรือว่าปลูกเองครับ ธรรมชาติโอ้นะครับผักหวานธรรมชาติ นะครับ <laughs> กำลังอ่อนๆเลยนะครับเนาะ ครับ ผักหวานนะครับ คุณว่าฝั่งนั้นเป็นฝั่งลาวบ่ ฝั่งนู้นเป็นฝั่งลาวครับ พี่น้องทางสปปลาว ฝั่งนู้นนะครับเนี่ย ครับก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้เพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทางช่อง YouTube ตั้มดั้มซิ่งนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีญาติธรรมทุกท่านทุกคนนะครับผม